สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องน้องฟ้าตากลมอีกนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าวันอะไร วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันเกิดของแม่นะคะ แม่เรานะคะ วันนี้เรามี เค้กวันเกิดมาให้คุณแม่ค่ะ เค้กวันเกิดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มาเซอร์ไพรส์แม่กันนะคะ เป็นเค้กนี่นะคะ น่ารักมากนะคะ นี่เราก็จะแถมช้อนมานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า แล้วมันแกะยังไงล่ะเนี่ย แกะเลยละกัน ว้าว ออกมาแล้วเราก็ดึงตรงนี้ขึ้นมาเลย น่ากินมากนะคะเดี๋ยวเราก็จะ แกะ นี่นะคะ จึ๊บจึ๊บนี่นะคะ เราก็เอาออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปเอาเทียนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็คือเทียนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาสีฟ้านะคะ แต่เราต้องเบาๆนี่นะคะ เราก็จะปักลงไปตรงหนวดของคุณลุงนะคะ ปักลงไป เกลือ เกลือ นี่นะคะ ปักลงไป แค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ โอ้ my god นี่นะคะ
ดูให้ดีว่ามันเป็นยังไง
แล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มาจุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าคุณแม่จะดีใจแค่ไหน นี่นะคะ น่ารักไหมเดี๋ยวเราก็จะให้คุณ พ่อหรือคุณแม่นะคะ จุดนะคะ นี่นะคะ
ของง่าย
ลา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  ลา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  Happy birthday to you จีเกิดเลย
แม่บอกไม่ต้องซื้อมาให้แม่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ เป่าเลย ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย